สวัสดีค่ะทุกๆคนมื้อนี้ได้มาเจอกันกับนัดอีกแล้วเนาะจ้า มื้อนี้เสนอเมนูอ่อมไก่ใส่ฟักทองเนาะจ้า อ่อมไก่ใส่บักอื้อเฮานี่ละจ้า มื้อนี้นะก็สิมีตับไก่แซ่บๆพร้อมจ้า นี่จ้าทุกคนเบิงฟักทองน่ากินมากเลยจ้า ก่อนอื่นนัดก็สิต้มตับไก่สะก่อนเนาะจ้า วิธีสูตรใหม่คือกันลวกตับสะก่อนเพื่อว่าบ่ให้มันคาวเนาะจ้า ก่อนที่เราสิเอาไปอ่อมเนาะจ้า ตั้งกระทะหม้อร้อนแล้วนัดก็ใส่เครื่องเคียงลงไปเนาะจ้า ใส่น้ำซุปลงไป นัดก็สิผัดพริกให้หอมเนาะจ้า ให้น้องหอมๆแล้วก็ใส่เนื้อไก่ลงไปจ้า
ค่ะ
โคเล่โคเล่ให้เข้ากันแล้วก็ใส่น้ำซุปลงไปหน่อยนึงเนาะจ้า ต่อมานะก็เอาฟักทองลงไปเนาะใส่ให้เบิดเลยฟักทองมื้อนี้เนาะจ้า
ค่ะ
เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะจ้า บักอื้อนี่ก็เป็นบักอื้อออร์แกนิกเนาะจ้า
ปลูก
จากสวนเฒ่าแก่เอง ใส่ผงปรุงรสลงไป ผงชูรสลงไป น้ำตาลลงไป น้ำปลาร้าลงไป เสร็จแล้วก็โคเล่โคเล่ให้เข้ากันเนาะจ้า ทุกคนเอ้ยยังพอสุกก็กลิ่นหอมห่วยห่วยแล้วพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเบิ่งน้องนัดเฮ็ด ใส่น้ำซุปไก่ลงไปเนาะจ้า คนให้เข้ากันจักหน่อยแล้วก็ปิดฝาไว้จ้า เสร็จแล้วก็เปิดฝาซิมได้เลยเนาะจ้า นัดก็สิเอามาใส่ตับไก่ตบท้ายเนาะจ้า ตับไก่ที่นัดต้มสุกแล้วเนาะจ้า เอาใส่เข้าไปแซ่บแซ่บกลิ่นหอมกลมกล่อม แล้วก็ปิดฝาไว้สักพักหนึ่งนะคะ อร่อยมากเลย นี่จ้าพี่น้องเบิงผลงานของนัดจ้า ตักใส่ถ้วยเลยจ้าพี่น้อง นี่จ้า น่ากินไหมคะ ก็ซิมเบิงเนาะจ้า โอ้ยพี่น้องรสชาติอย่าบอกผู้ใดเด้อ แซ่บคักเบิ่งแหน่ แซ่บแซ่บแซ่บพร้อมกินเลยค่ะ
นี่ค่ะ อ่อมไก่ค่ะ อ่อมไก่ค่ะทุกคน นี่เดี๋ยวนะตักให้ดู ทุกคนดูสิ อ่อมไก่นะน่ากินมากเลยเนี่ย ตับไก่ยั่วๆเลยนะ อืม ใส่ฟักทองด้วย กินกับข้าวสวย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ได้มาเจอกันกับนัทอีกแล้วนะคะ มากินข้าวกับอ่อมไก่กันค่ะ อ่อม อ่อมไก่ใส่ตับไก่ใส่ฟักทองนะคะ ฟักทองนี้ได้มาจากสวนของเฒ่าแก่นะคะ เขาแบ่งมาให้กินเนาะ แล้วก็ข้าวสวยร้อนๆค่ะ มามามากินกัน อร่อยมากๆเลยนะ ไม่รอแล้วหิวมากเลย
แล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้า สวัสดีค่ะ